สวัสดีครับ วันนี้เราขอนำเสนอ One Day Trip ที่จะพาทุกท่านไปชม ช็อป ชิม ชิล กันให้เต็มอิ่มในหนึ่งวัน สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่เขตจอมทองฝั่งธนบุรีนั่นเองครับ แต่ครั้งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะเราจะไปกันในคอนเซปต์ที่ว่า ล่องเรือ ชมวัด ตลาดนัดชุมชน งั้นเราไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ในตอนเช้าประมาณ เก้านาฬิกา เราเดินทางกันโดยใช้รถประจำทางสาธารณะครับ โดยลงที่ป้ายดาวคะนอง จากนั้นไปต่อรถสายดาวคะนอง วัดสิงห์ เพื่อไปลงที่วัดไทรได้เลยครับ โดยจุดมุ่งหมายหลักที่มาวัดไทรก็เพราะในแถบนี้ที่นี่มีบริการเรือเช่าไว้คอยบริการนั่นเองครับ แต่มาที่วัดไทรทั้งทีเนี่ยก็อย่าลืมแวะชมสถาปัตยกรรมและสักการะเจ้าพ่อเสือกันก่อนนะครับ ค่าเหมาเรือวัดไทรถึงวัดนางนอง โดยสามารถแวะที่ไหนก็ได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หลังจากนั้นเราไปนั่งเรือจากท่าวัดไทรเพื่อชมบรรยากาศสองฟากฝั่งของริมคลองด่าน หรือคลองสนามชัย ที่เคยเจริญรุ่งเรืองและเป็นเส้นทางสายสำคัญของการค้าในอดีตกันเลยทีเดียวครับ นั่งเรือชิลๆไม่นานเราก็มาถึงท่าเรือวัดบางประทุนนอกแล้วล่ะครับ โดยวัดบางประทุนนอกนั้นเป็นวัดที่สร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ที่ได้นามว่าวัดบางประทุนนอก ก็เพราะว่าวัดตั้งอยู่ในตำบลบางประทุนที่เป็นชื่อตำบลเดิมและอยู่ปากคลองบางประทุน ส่วนคำว่านอกที่ต่อท้ายนั้น เนื่องจากช่วงตอนในคลองบางประทุนมีวัดอยู่อีกวัดหนึ่งว่าวัดบางประทุนใน สิ่งที่สะดุดตาของวัดบางประทุนนอกก็เห็นจะเป็นสถาปัตยกรรมไทยที่วิจิตรงดงามมากเลยทีเดียวครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ เพราะว่าในวันที่เราเดินทางไปนั้นเป็นวันที่วัดปิด โดยวัดจะเปิดให้เข้าชมภายในอุโบสถเฉพาะวันพระและในโอกาสสำคัญต่างๆเท่านั้นนะครับ จากนั้นนั่งเรือเข้าคลองบางประทุนเพื่อชมวัดแก้วไพฑูรย์หรือวัดบางประทุนในในอดีตนั่นเองครับ วัดแก้วไพฑูรย์เป็นวัดราชสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีอายุนับถึงปัจจุบันไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีเลยนะครับ เนื่องจากวัดตั้งอยู่ริมคลองบางประทุน ชาวบ้านจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดบางประทุนใน วัดนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนคลองบางประทุน เพราะในอดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านจะให้ความสำคัญกับงานบุญเป็นอย่างมากโดยในขณะนี้มีการบูรณะศาลาไม้แกะสลัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ศาลาแห่งนี้เป็นศาลาการเปลี่ยนไม้หลังเดียวที่เหลืออยู่ในประเทศไทยที่มีการแกะสลักฝาปะกลทั้งหลัง คาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สาม ปีในการบูรณะให้แล้วเสร็จครับ จุดหมายต่อไปเรายังคงเดินทางด้วยเรือใช้เส้นทางคลองด่านโดยผ่านใต้สะพานข้ามทางรถไฟบางประทุนนอกเพื่อไปยังวัดนางนองวรวิหาร และแล้วเราก็ถึงวัดนางนองวรวิหารหรือเรียกสั้นๆกันว่าวัดนางนองวัดนางนองเป็นวัดที่เก่าแก่วัดแห่งนี้ไม่ปรากฏหลักฐานของการสร้างแต่สันนิษฐานกันว่ามีมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาในสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยโปรดให้ทำเป็นงานใหญ่หรือของเก่าและปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งพระอารามดังปรากฏงานศิลปกรรมแบบพระราชนิยมในพระองค์ที่พระอุโบสถและพระวิหารคู่จุดสำคัญของวัดนี้อยู่ที่พระประธานในอุโบสถนั่นคือพระพุทธรูปสำริดปิดทองเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัย มีพระนามว่าพระพุทธมหาจักรพรรดิ งานจิตรกรรมภายในอุโบสถมีหลายเรื่องอันประกอบด้วยที่ผนังพระอุโบสถส่วนบนเหนือกรอบหน้าต่างทุกด้านเขียนเรื่องชมพูบดีสูตรเป็นงานเขียนสีลงบนฝาผนังวิจิตรงดงามมากเลยนะครับ มาถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีครับ และในครั้งนี้เราขอแนะนำเกาเหลาวัดหนัง ร้านนี้เปิดมานานแล้วและเป็นร้านดั้งเดิมประจำย่านดังจนกระทั่งคุณชายถนัดศรีมาให้ประกาศนียบัตรเชลชวนชิมดังนั้นก็คงไม่ต้องสงสัยเรื่องรสชาติร้านเกาเหลาวัดหนังเป็นร้านคูหาเดียวช่วงเที่ยงจะมีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะเมื่อก่อนจะมีลูกค้ามาอุดหนุนมากกว่านี้ตอนหลังก็มีร้านเปิดใหม่หลายร้านย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันก็เลยต้องแบ่งลูกค้ากระจายรายได้กันไป แต่ที่เด็ดของร้านนี้ต้องเป็นเกาเหลาหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยที่นี่เป็นชิ้นไม่ยุ่ยนิ่มรสอร่อยมากเลยนะครับน้ำซุปรสดีมากทานกับข้าวสวยรับรองครับไม่ผิดหวัง ร้านเกาเหลาวัดหนังตั้งอยู่ถนนวุฒากาศเปิดให้ได้ลิ้มรสอร่อยทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ แต่ไม่ต้องสงสัยกันนะครับว่าทำไมร้านตั้งอยู่ใกล้วัดนางนองแล้วทำไมชื่อร้านเป็นร้านเกาเหลาวัดหนังคุณป้าบอกว่าเพราะในอดีตวัดหนังที่อยู่ในระแวกเดียวกันมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางก็เลยตั้งชื่อร้านตามชื่อวัดเพื่อเป็นที่จดจำของผู้คนยังไงล่ะครับ หลังจากอิ่มท้องกันแล้วเราเดินทางต่อไปที่วัดศาลาครืนกันครับการเดินทางก็ตามสะดวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้าหรืออุดหนุนพี่ๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้ครับเพียงสิบบาทเองนะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สามโปรดให้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดศาลาครืนแห่งนี้ วัดแห่งนี้เป็นวัดเล็กๆแต่สิ่งที่มหัศจรรย์ที่ต้องนำเสนอกันเลยก็คือ องค์พระประธานในพระอุโบสถที่คนเรียกกันว่าหลวงพ่อสี่เข่า โดยเข่าขององค์พระประธานจะซ้อนทับกันอยู่สองชั้นยังไงล่ะครับ ตลาดวัดศาลาครืนเป็นตลาดเล็กๆภายในชุมชนเปิดบริการทุกวันตั้งแต่บ่ายแก่ๆไปจนถึงหนึ่งทุ่มที่จะคึกคักมากในช่วงเย็นหลังเลิกงานโดยส่วนใหญ่จะขายสินค้าทางการเกษตรที่ชาวบ้านปลูกกันเองแต่น่าเสียดายนะครับเรากลับกันซะก่อนแต่เราก็ได้เจออะไรดีๆนั่นคือการซื้อขายหอยอาบาโลนหรือหอยเป๋าฮื้อซึ่งจะเกิดขึ้นที่ตลาดแห่งนี้เพียงเดือนละครั้งเท่านั้นครับ
กล้องถ่ายมาเลยแพนมาเลย มาจากออสเตรเลีย
โอ้
ไม่ใช่ไทยของไทยไม่มีหรอกหอยดีๆอย่างเงี้ย มีแต่หอย
เอาไว้ทำอะไร เอาไปทำอะไรอะครับ
เครื่องประดับ
หลายอย่าง
ขาหนึ่งนี่ทำได้เยอะไหมครับเครื่องประดับ
ก็มาแล้วแต่ชิ้นน่ะ สมมติอย่างเงี้ยถ้าชิ้นเล็กๆขนาดสักเล็บเราเนี่ยก็ได้เป็นร้อยครับก็มีคนนำเข้ามาจากต่างประเทศ
ดำดิ
แล้วคนคนที่ซื้อไปเนี่ยเอาไปทำอะไรอะครับ
เออ
ไหนมีแหวนโชว์เขาไหม ไม่มี ไม่มีโชว์เลยช่างช่างไอ้ช่างเขาส่วนใหญ่เขาไม่
อ๋อ
ช่างเขาไม่ค่อยใส่
อย่างพวกเราก็คือธรรมดา
ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก
เราไม่รู้แต่พวกเขา
ผมใส่ไปท้ายรถยังไม่มีใครรู้อะไร
ไม่รู้หรอกถ้าเมียเป็นนะครับเดียว
บางทีสองสามแสนนะ
เออ
ใส่ท้ายรถเนี่ย
สองขีดเท่าไหร่
ร้อยหกสิบบาท
พัน ร้อยหก แกวางร้อยหกสิบ ให้แต่มาหลังแกพยายามนำเข้ารถคันนี้เลย
แต่วันหลังต้องเปลี่ยนรถอะไรงั้นอ่ะ
หา เปลี่ยนรถ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ One Day Trip ช็อปชิมชิลในคอนเซปต์ที่ว่าล่องเรือชมวัดตลาดนัดชุมชน ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่คุ้มมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากถึงคนที่จะมาเที่ยวว่าถ้าหากมาแถวนี้แล้วรับรอง ไม่ผิดหวังแน่ครับ